เฮ้ยเพื่อนนี่เราก็จะไปเที่ยวสวนน้ำกันนะเว้ย
อ้าวเพิ่งรู้เหรอเราชวนแกไปนี่
เอออันนี้แต่งตัวใหม่แล้วเนี่ยเท่ดีนะ
มึงฟิงปะล่ะ
เออใช่จะให้หมาแกไปด้วยเหรอ
เออเฮ้ยเดี๋ยวก็
ไปรถไฟมาแล้วไปเสียไปเที่ยวสวนน้ำกันดีกว่าไป
มา
เดี๋ยวดิ
หยุดอยู่นี่นะ
ขึ้นมาดิ
โอเคเราเก็บมาแล้ว
เออขึ้นมา
โอเคนายอยู่ไหนเนี่ย
ปิดเร็วสิ รถไฟปิดดิครับ
ไปกันเล
เย้
ย เออ นึงมันเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้แล้วอะ มาถึงแล้ว
ในที่สุดเมื่อกี้แกเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้แกเป็นไร
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอก
แกเปลี่ยนไม่ได้แกต้องไปเปลี่ยนในห้องน้ำเว้ยไปรีบลุกแล้วไป
เออลืมไป
เปลี่ยนในห้องน้ำได้แล้วนี่ข้ามวันข้ามคืนเลยเนี่ย
โอเค
ติดดีติดดี ความจริงคำพูดเมื่อกี้ของเขานี่เป็นคำพูด
โอ้ยอย่าเตะ
เป็นคำพูดนอกเรื่องไม่เกี่ยว เฮ้ยนี่ผมจะมาผมจะมาว่ายน้ำที่นี่นะครับอ้าวได้เลยเข้าไปเลยจ้ะหนูน้อยใครหนูน้อยสัตว์ ไปหาห้องน้ำเปลี่ยนชุดกัน
หนังเรื่องอะไรเนี่ยช่างมันเถอะแลมโบ้มั้ง
แลมโบ้พอง คำพูดเมื่อกี้นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องอย่าไปสนใจครับคุณผู้ชม
รู้สึก อือหือผมนี่แบบ
ไปเร็วมาเปลี่ยนชุดห้องน้ำที่ห้องน้ำชายไป
เอาเราเอาอีกห้องนึงดีกว่า เฮ้ยแป๊บนึงค้างแล้ว
แต่งตัวเสร็จแล้วในที่สุด เพื่อนแต่งตัวเสร็จยังล่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเสร็จยังเพื่อน
จะเอ้ยอย่า
อาจจะเอ้าไม่ได้ใส่กางเกงมึงกลับเข้าไปใส่เลยสัตว์ เสร็จยังเนี่ยเพื่อน มึงใส่กางเกงยัง
เออ เสร็จแล้วเอ้ยแล้วใครตามอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
เอามึงจะบังทำไมเนี่ย
ช่วยด้วย
ไป ไว้ออกมาแล้วมา
โอเค
อันนั้นแว่นตาเฮียอ่ะ
อ๋อเล่นอีเวนต์ได้นานอ่ะนายไม่มีหรอก
เออ โหดูทำไมสระว่ายน้ำนี่เขาไม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันเลยมีแค่เราสองคนที่เปลี่ยนอ่ะ
เออลื่น
โอ้โห ไปเพื่อนไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
แป๊บนึงเพื่อนแค่ขอเอาโคลาก่อน
เวลา โคล่า อะไรโคล่า
นี่ไง
เร็วสิต้องรีบซื้อเดี๋ยวฉันก็กลับต่างจังหวัดแล้วนะเว้ยขอซื้อโคล่าหน่อยดิ
ซัมบ็อกซี่คอมบาร่าสี
ต้องการไอซ์อะเอาโคล่าแล้วกัน
ไอซีไม่ได้
ขอโคล่าหน่อย
เอาเฮ้ยยังไม่ได้บักอยู่
ไม่เห็นโคล่าเลยช่างแม่ง
ต้องรอ ต้องหลายรอบต้องหลายรอบ
ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวสิกินไปกี่วันฉันก็ต้องกลับต่างจังหวัดแล้วนะเว้ยคนจะดีใจที่ได้มาว่ายน้ำนะ ได้มาเที่ยวนะรู้สึกดีเนี่ย เพื่อน
แป๊บนึง
เลือกซื้อโคลาได้ละ
โอเคได้มาแล้ว
ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าค่ะทางขึ้นสไลเดอร์กัน
เย้
มึงหยุดนอนแล้วไปเล่นสไลเดอร์แล้ว
โอเค
ตัวแห้งแล้วน่ะไป
เออ
<laughs> นี่โอเคมาถึงชั้นบนแล้ว
จังหวะนี้
สไลเดอร์เอาไหนฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
จะบ ช่วยด้วย
เราต้องนอนไปเว้ย
ช่วยด้วยเออ
ไปสไลเดอร์นะเจอไหม
ไม่ขอกินโคลาก่อน
ว้า ว เออ
เออ
หลับเลย
เจอ
เออ เฮ้ย เฮ้ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ
เออเบลอแป๊บ เออกินโคลาแล้วว่ะ
อุบัติเหตุที่เจ็บสุดๆหลังหัก
เออ เออเออ
เป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมากโอ้
เออ
กูน่าจะเล่นสไลเดอร์ดีๆไม่แห่งอุบัติเหตุที่ร้ายแรงมาก
เดี๋ยวต่อไปเลือกสไลเดอร์ที่ยังสร้างไม่เสร็จกันดีกว่า
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ขึ้นมาแล้วนะแกไหน
กำลังไปที่ teleport
เราจะไปสไลเดอร์ดีๆนี่สไลเดอร์ยังสร้างไม่เสร็จยังเท่ไอ้มันบันไดสัตว์
เอาสไลเดอร์ที่เรายังสร้างไม่เสร็จอ่ะ เออเรามาผิดที่ว่ะ
ฮะ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยกระโดดร่มเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เราจะไปเล่นสไลเดอร์เอาสไลเดอร์สีขาว
กระโดดเออ เออเออ
ไป ว้า
เออช่วยด้วย
จำได้ว่าเคยมาเล่นกับภูริอยู่นะ
เออ
โอ้
เออ ตกตกตึก
ไอ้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 
ลงพื้นไม่โดนน้ำเลย
ไอ้ไอ้
บูมเกิดอุบัติเหตุ
เอ้ย
ตกตกตึกไม่โดนน้ำโดนพื้น
ใครเปิดเพลงนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์กูไปละ ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
เออ
มาเปิดเพลงเขาเนี้ย
เออเกือบตาย
แกอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่งเกือบตายกระโดดลงมาโดนพื้นเฉย
หลังหักแน่นอน
ขนาดนั้นล่ะ โอ้โหล้มอยู่ตั้งนาน
ไปคาเฟ่กัน
ก็ฉันอยู่ที่คาเฟ่เนี่ย
นี่ไงเห็นแกละ ฮะ
คุณเคาน์เตอร์ครับ
เดี๋ยวเรามานั่งนะ ไปนี่เราอยู่ที่ดึกแค่ไหนแล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้าคาเฟ่เลย
เออเมื่อกี้ฉันเพิ่งไปซื้อกาแฟมาน่ะ
อยู่ๆก็มืด อาจจะ
ขอดื่มกาแฟแป๊บ
ให้นกฮูก
อึ๊บ
มีกาแฟไหมวันนี้พวกเราอยู่ดึกอะนี่พวกเราจะโต้รุ่ง
เออฟิน
ซื้อของไงวะ
อึ๊บ กิน10 กว่ารอบยังไม่หมดอ่ะ
ใครเปิดเพลงเอ็นซาโก้เนี่ยแม่งลิขสิทธิ์ไปแต่ไกล
เพื่อนเขาซื้อกาแฟที่นกฮูกนะเพื่อน
อ้าวใช่เหรอ ขอกาแฟแก้วหนึ่งเพื่อน
ใช่ Can you serve me อ่ะ
อ้าว what
อันที่สองอันที่สอง แล้วก็เลือก coffee
นั่นน่ะกูยังงงอยู่
จะได้กาแฟ
เอากาแฟมา
เออ เออ กิน
ใครมาเปิดเพลงเอ็นซาโก้แถวนี้เดี๋ยวแม่ง
ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
เอาใหม่เอาใหม่ แทนยู รสชาตินี้กูจะได้กินกาแฟไหมนะพิซซ่าเหรอกาแฟดิ
พิซซ่าไม่ได้พิซซ่าไม่ได้
ไม่เห็นได้เลยช่างแม่ง
เออไปสไลเดอร์กัน
กูเสียเวลาสั่งตั้งนานทำไม
เมื่อกี้หลังหักเราจะไม่ขึ้นไปของ VIP teleporter อีกแล้ว
เขาเถอะเราจะมานั่งพักสักก่อนนะ มานั่งพักตัวนี้ จะ <laughs> โอ้ยติด โอ้ยโอเค โอเค นั่งพักในน้ำ
เออ
อืออืออือ ไปสไลเดอร์ต่อดีกว่าเพื่อน
โอ้ เรามาที่ teleporter เลย
กำลังไปกำลังไป
เอออันนี้ยังสร้างไม่เสร็จอยู่ไหนวะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จจำได้ว่ามีนะ เขาบอกว่ามา
มันอยู่อีกที่หนึ่งป่ะ
น่าจะใช่
อีกที่หนึ่งจะไปยังไงยังงงอยู่เลย
นะ ช่างมาเถอะน่าไปตรงนู้นมั้งอ๋อ VIP teleport เฮ้ยบูม
ฮะ
อุโมงค์กัน
เข้าท่าไปพร้อมกันเลย
คือ what the fuck
ไปเลย โอ๊ยมืดมืด
หน้ามืดตามัว
โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้ ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมืด อ้า ไม่มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ้า อ้า
เออผมเสียวตูด
มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย ตายคาน้ำนะกู
ดื้อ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 
โอ้ยโอ้ยตายคาน้ำแน่นอน
ดื้อ
เมา เมา โอ้ยเมา
เออตายแล้ว
มา เที่ยวครั้งนี้ไปที่เมามากโอ้ย
ตายแล้ว
เอ้ยมีคนตายมีคนตายทำไงดีเอาเช้าละเออดี บอกแล้วอยู่ตัวลุง
ตายแบบ
ไป VIP teleport ดีกว่าไป
ตาย เออโอเค ขอกินกาแฟก่อนกำลังง่วง
เดี๋ยวไปแล้วเด็ก มาแล้ว ให้โดดไปเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เอ้ยไออันนี้อย่าเราหลังหักแล้ว
แล้วต้องไปไหนอ่ะ
เราเอ้ยลองไปตรงนี้ดู
มันไปไม่ได้มันให้โดดคนเดียวเว้ยมันมีที่ทางเดียวที่ต้องโดด
โอเค
มันต้องโดดแต่ว่ามันต้องควรจะมีกลมๆอยู่เราต้องลงตรงกลมๆเว้ย
งั้นก็ เราหลังหักไปแล้วอุ้ย
โดด
เฮ้ยเอ้ยอุ้ยมึงมองนิดนึง
กลมๆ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 ว้าว
ก้ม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  เอ๊ะ
เอ้ยหลังกู
เอาเฮ้ยตกลงมาตกลางพอดี
โอ้ย หลังกูโอ้ยโอ้ยให้หลังกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกแมปแล้วกู
เฮ้ย เลียตกลงมาบูม
เออ what the fuck เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาด
เออเออตกตกตก
เป็นการเล่นที่หลังนี่ไป
เออจะ บูมจะบินได้
ไหนวะ
เออ เมื่อกี้ตกลงมาที่น้ำ
เจ็บไหมน่ะ
เมื่อกี้ตกลงมาที่น้ำน้ำพุอ่ะ ได้อยู่ไหนอะเพื่อน
เป็นไงบ้างเพื่อน
ได้อยู่ไหน
สบายดีไหมทีนี้
เออเออ
เป็นไงบ้าง
ตาย
ฝืนได้แล้วสัตว์ เออดี
ที่ต้องอีกรอบต้องรอดให้ได
ต้องไป VIP สักรอบหลังหักรับรองว่าเข้าโรงพยาบาลแน่นอน
้ บูม
โดด
เป็นการปิดคลิปที่ดี
ฟาด
เข้ามังกร เออเฉียดไปนิดเดียวเออบินได้
เอ
เออ
แมป เพื่อนเราคิดว่ารีบกลับบ้านเถอะนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอุ้ยอันตรายอันตราย
นี่พวกเราหลังหักมามากพอน่ะ
ถือโนริสาหร่ายมา
กลับหอแล้ว เรามาเที่ยวนานพอนะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วกลับหอเถอะเพื่อน
โอเค เห็นด้วยเล
ไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับหอดีกว่าเปลี่ยนชุดแป๊บ
ย ไปห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุด อ๋อในสุดก็เปลี่ยนเสร็จสักทีเอาวันนี้เพื่อนเห็นแล้วไหม
เดี๋ยวนะมึงแป๊บนึง แป๊บนึงฉันยังเปลี่ยนไม่เสร็จ
กูเห็นมึงอยู่นะ
ตัดคลิปซะ
กูเห็นมึงอยู่นะ
กูบอกให้ตัดคลิป
ไม่แกหันมาแกจะเห็น
ตัดคลิป บอกว่าตัดคลิป
ไม่เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเพื่อนไปแล้ว
ตัดคลิป ตัดคลิป
ไป ไม่เพื่อนไปค่ะ นี่นอกเรื่องมากแล้วพอกลับบ้าน
โอ้ย
ถึงเวลากลับบ้านกลับบ้าน
แป๊บนึง
กลับบ้านกลับบ้านเลยไม่อยู่แล้ว
รอด้วย
กลับบ้านรถไฟ มันจะถอดกางเกงทำไมเนี่ย